สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน1คันนะครับสภาพงามมากๆนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงรถสภาพสมบูรณ์สดๆนะครับใครกำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นคันนี้จัดไปครับ โตโยต้าวีออสครับตัวนี้โฉมไอวอรี่นะครับปี2004เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ89,000บาทนะครับ89,000บาทคันนี้สีสวยเต็มคันนะครับริ้วรอยแทบจะไม่เจอเลยนะครับใครกำลังหาใช้งานนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับอยู่แถวมินบุรีนะครับโรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีย่านนั้นนะครับโทรเจรจาสอบถามขอคลิปขอรูปเพิ่มได้เลยนะครับนี่ครับไลน์กับเบอร์โทรติดต่อได้ตลอดนะครับ รถสวยนะครับระบบไฟฟ้านะครับภายในตกแต่งลายไม้เบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับสภาพพร้อมใช้นะครับเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กนะครับตัวนี้ชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับโดยรวมรถสวยพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายนะครับใช้ไปแล้วโดยประมาณ270,000กิโลเมตรนะครับตั้งแต่ปี2004ดูแลสภาพมันดีมากๆนะครับใครกําลังหารถใช้งานนะครับมาชมได้มาเช็คได้นะครับมาลองขับได้เลยครับได้ขับกลับบ้านแน่นอน8 9 0 0 0บาทนะครับรถสวยเน้น เดินทางอำนวยความสะดวกใกล้ไกลสะดวกปลอดภัยไปได้แน่นอนนะครับฝนตกก็ไปได้ครับแดดออกก็แอร์เย็นครับโดยรวมคันนี้สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ8,9000บาท t ต y o ต้า i o s โชม i v o r รนะครับตัวนี้ปี2004รถโดยรวมสวยครับสีนี้สวยเต็มมากๆนะครับสีทองนะครับสีบอลทอง ลองชมลองเช็คดูรถทดลองขับอยู่มินบุรีนะครับโทรเจรจาสอบถามนะครับรุ่นนี้ใช้ง่ายดูแลสบายอะไหลหาได้สบายๆและราคาไม่แรงนะครับที่สําคัญคืออึดถึกทนเครื่องพันห้าเติมน้ามันไม่แรงไม่แพงใช้งานสบายๆนะครับกับราคา8 9 0 0 0ับาทนะครับสนใจโทรเจรจานะครับขอรูปขอคลิปหรือจะวิดีโอคอลก็ได้ตลอดนะครับโทรเจรจาสอบถามนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนนะครับคันนี้สภาพโดยรวมสวยครบจบ กับราคาหลักหมื่นนะครับหาราคาอื่นต่ากว่านี้ก็มีนะครับแต่ไม่ได้สภาพนี้แน่นอนราคา7 0 0 0 0 80,000มีเก็บสีก็มีนะครับคันนี้ไม่ต้องเก็บสีเก็บสีก็ทุนไปแล้วนะครับ2 0,000ืกว่าบาทนะครับราคาสีนี่แพงนะครับคันนี้ดูแลมาดีสภาพดีสีสวยเต็มคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์สีเงาฉ่ำภายในสะอาดนะครับไม่ใหญ่ไม่โตเน้นใช้งานอำนวยความสะดวก3าคนสีคนเดินทางได้ตลอดนะครับขับได้ทั่วไทยแน่นอนรถครอบครัวครอบครัวเล็กๆกับไอได้ ไม่ต้องซื้อแพงไม่ต้องผ่อนแรงก็ได้นะครับใครมีทุนเป็นเงินสดจัดไปครับราคานี้สภาพนี้นะครับเน้นนะครับว่าความทนทานของวีออสนี่เป็นลําดับต้นๆในเครื่องพันหแน่นอนนะครับตระกูลโตโยต้าไว้ใจได้ครับโดยรวมสวยสะอาดกว้างขวางพอประมาณใช้งานนีสสบายๆนะครับทนที่สําคัญคือทนตกแต่งลายไม้มาเรียบร้อยครับ สวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับกับราคาหลักหมื่นได้สภาพแบบนี้นะครับสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับส่วนผมชี้เป้านําเสนอแล้วก็เช็กระบบเรียบร้อยนะครับสนใจนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกราคาหลักหมื่นนะครับซื้อรถมือสองต้องมีความเข้าใจเป็นอันดับแรกนะครับแต่เรื่องของ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างเราเช็คทุกระบบมาเรียบร้อยแล้วสมาชิกตัดสินใจนะครับทำความเข้าใจกับรถมือสองท่านจะใช้รถได้อย่างสบายใจและมีความสุขนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับคันนี้ Toyota S ซ r รุ่นาอีออสเครื่องพันห้าเกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือลิกควาบนะครับฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้สวยๆเลยครับ8 9 0 0 0ับาทนะครับรถยูมินบุรีเน้นโทรเจรจาลายได้ติดต่อไปได้ตลอดนะครับโทรได้เลยครับ